แล้วก็จะแพ้ไปถึง 8 นัดด้วยกันนะครับ
สุ่มเสี่ยงเหลือเกินครับกับการหนีตายในซีซั่นนี้ของช้างศึกยุทธถีครับ
คือไอ้9-8 เกมก่อนหน้านี้นะครับ พวกเขานี่แพ้ไปแล้ว 7 เกมนะครับแล้วก็ชนะไปแค่เกมเดียวเกมที่ชนะนี่คือชนะทางระยอง 1-0 นะครับเป็นการชนะทีมบ๊วยนะครับ
ครับดูตรงนี้ครับแล้วหลุดมาในกรอบเขตโทษแฮนเซนไคออนล็อกเข้าขวาสวยมากแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสุดๆครับความนิ่งของเขาครับแฮนเซนไคออนตีเสมอให้สุพรรณบุรีเป็น 2-2 แล้ว
นี่ครับแล้วก็ดูครับทีมงานของทางฝั่งสุพรรณบุรีครับสะใจกันเลยครับอเดบโยกาเดโบนะครับบอกโอ้โหประตูนี้สุดๆครับของทางแฮริสันไคออนครับคนเดียว 2 ประตูในเกมนัดนี้ครับนี่ครับแล้วก็วิ่งมาหาทีมสตาฟครับแฮริสันไคออนครับ ดูครับวิ่งมาเซิร์งหน่อยครับจังหวะนี้ครับ
อยู่ไทยหลายปีครับปกติเต้นแบบลัตินแซมบ้าครับนี่มีเซิร์งครับ
โอ้โหครับจังหวะนี้ต้องชมทางเรียนวัดซัมเซาเลยครับที่ไปขยันไล่กวดมาแล้วก็โอ้โหจังหวะล็อกหลังหักเลยครับแล้วก็ยิงเสาแรกครับลูกยิงของแฮริสันไคออนจังหวะพลาดนะครับของทางจักรพันธ์แก้วพรหมครับโดนอัสซัมเซาฉกมาแล้วโอ้จังหวะยิงต้องชมครับจังหวะล็อกนี่ดวบล็อกแล้วก็เข้าขวาแล้วก็แตะยิงเสาแรกครับสุดๆครับประตูนี้
2-2 แล้วบุญ สุพรรณบุรีครับ
ผู้เล่นบุรีรัมย์กองไป3คนครับ คนหนึ่งที่เข้ามาถึงบอลคนแรกแล้ววืดไปเลยคือยิติพัฒน์แทนกลางนะครับลูกนี้นี่
สุพรรณบุรีครับ